ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Radiator ในส่วนของ BMAT Section 2 ครับ Physics กับผมจิระครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ magnetism ครับ จะเป็นวิดีโอที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งก็แบ่งเพราะว่าตอนแรกเนี่ยขอเขาไว้ 2 วิดีโอเนาะ เพราะว่าเกรงว่าจะสอนไม่ทันนะครับ แต่พบว่าจริงๆแล้วเนื้อหาก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เรามาดูโจทย์กันดีกว่าครับ โจทย์ข้อแรกเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดใครตั้งใจฟังจากตรงเมื่อกี้มานะครับ ตรง transformer เนี่ยทำได้เร็วมากๆนะครับ ข้อนี้ให้เวลาอยู่แค่ 35 วินาทีครับทำทันแน่นอนครับเริ่มได้ครับ หมดเวลาแล้วเนาะเรามาดูกันนะครับว่าข้อนี้เขาอยากรู้อะไรนะครับ พอเราได้โจทย์มาปุ๊บ เห็นเลยครับมันมีตารางอยู่ใน choice ใช่ปะเราก็มาดูที่หัวตารางนะครับ มี power แล้วก็มี current นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ต้องดู key ของเรานะครับ ว่าโจทย์เนี่ยเขาให้อะไรมานะครับ พออ่านประโยคแรกปุ๊บเห็นเลยครับเขาบอกว่า 100% efficient step down เนาะมี2 key ครับคือ 100% efficiency นะครับ แล้วก็อีกอันคือเป็น step down นะครับ เราก็รู้แหละว่าเขาอยากรู้ว่า step down ของเรามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ step down ใช่ปะเขาบอกว่าอันนี้ key ที่1นะครับ 100% efficient หมายความว่าพลังงานมันไม่มีการสูญเสียครับ แสดงว่า power ตอนแรกกับตอนหลังเนี่ยมันเท่ากันนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถตอบคำถามที่ 1 ได้แล้วครับ ก็คือมันจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ power จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากนั้นครับก็มีอัน key อันที่2ครับคือ step down นะครับ step down เนี่ยอะไร down นะครับ step down อะไร down สิ่งที่ down ก็คือ voltage ของเรามันลดลงใช่ไหมครับ พอ voltage ของเราลดลงเนี่ยตัว current มันก็ตรงข้ามครับ current ก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ เรามาดูอันที่มันเป็น increases เนาะ ก็จะได้เป็นข้อ D นั่นเองครับนั้นข้อนี้ตอบข้อ D ครับ ตรงนี้มาได้ยังไง ตรงนี้ก็คือ P มันเท่ากับ IV เนาะ P เนี่ยมันเป็น constant เนาะ มันเป็นค่าคงที่นะครับ ถ้าเกิดเราให้ว่าตัว voltage ของเรามันลดลงอ่ะ แสดงว่าถ้าเกิดเราอยากให้ตัว P มันเท่าเดิมอ่ะ I มันก็ต้องเพิ่มขึ้นปะประมาณนี้เนาะครับเราก็มาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อต่อไปก็ง่ายอีกแล้วนะครับอาจจะยากกว่าข้อเมื่อกี้นิดนึงเนาะ ข้อนี้ให้เวลาอยู่ที่ 45 วินาทีนะครับ เริ่มได้ครับ นี้เรามาดูในข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้เราเริ่มจากการอ่านโจทย์กันก่อนนะครับโจทย์เขาก็บอกว่ามีกราฟมาให้เนาะแล้วก็บอกว่าเรามีการ rotate the coil at faster constant speed นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับกราฟครับ เราก็อ่านเท่านี้ก็ยังไม่รู้เรื่องเนาะแล้วเราก็กลับไปดูคีย์ด้านบนนะครับ ว่าโจทย์เขาให้อะไรมาบ้างครับประโยคแรกเนาะเขาก็บอกว่ามีการเหนี่ยวนำของความต่างศักย์แบบกระแสสลับนะครับในตัวคอยนะครับ หลังจากที่เราหมุนตัวคอยอ่ะในสนามแม่เหล็กนะครับเรารู้ตรงนี้แล้วอ่ะเราก็นึกออกเลยว่ามันต้องเป็น generator แน่นอนนะครับ เพราะว่า generator เนี่ยมันก็เป็นเหมือนตัวขดลวดอย่างนี้เนาะแล้วก็หมุนในตัวสนามแม่เหล็กนะครับหมุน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 อย่างนี้นะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าหมุนเร็วขึ้นใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้น เขาให้กราฟเนี่ย แต่เราก็ยังไม่รู้ใช่ปะว่าแกน x กับแกน y เนี่ยมันเป็นอะไร เรามาดูอันต่อไปนะครับ เขาบอกว่ามีเครื่องมือใช่ปะที่เรียกว่า oscilloscope เนี่ย มี instrument ที่เรียกว่า oscilloscope นะครับ โดยที่ voltage เนี่ยมันจะอยู่ในแกน y นะครับ แล้วก็เวลาอยู่ในแกน x นะครับ เราก็สามารถทำข้อนี้ได้แล้วนะครับ เวลาที่เราหมุนเร็วขึ้นเนี่ย ใน generator ของเรามันเกิดอะไรขึ้น มันก็ทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันมีปริมาณมากขึ้นใช่ปะพอกระแสไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ ก็ V เท่ากับ I คูณ R นะครับ พอ I มากขึ้นครับ R มันก็ควรจะเท่าเดิมเนาะเพราะมันเป็นแบบอุปกรณ์อันเดิมนะครับ พอ I เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือ V เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอันที่ความต่างศักย์มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือมันต้องสูงกว่าอันนี้เนี่ยแหละ ตอนแรกมันสูงแค่ตรงนี้เนาะ เราต้องให้มันสูงกว่าอันนี้นะครับ เราก็ตัดอันที่ผิดไปเลยนะครับ อันนี้เท่าเดิมเนาะก็ผิด แล้วก็อัน C นี่มันก็เท่าเดิมนะครับ ก็คือผิดเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเหลือแค่ B D แล้วก็ E นะครับ ทีนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับ หลังจากที่เราหมุนมันเร็วขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าตอนแรกเนี่ยที่คอยของเราเนี่ยมันอยู่ด้านนี้เนาะ เราลองเอามือขวามาครับ มือแปะมือขวาไว้นะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยมัน B มันชี้ไปทางด้านขวาใช่ปะแล้วเราก็หมุนคอยขึ้นนะครับ เราก็หมุนคอยขึ้นครับ มันก็ทำให้เจ้ากระแสไฟฟ้าของเราเนี่ยมันก็ชี้เข้าไปข้างในใช่ปะหลังจากนั้นครับคอยของเราอ่ะตามเวลาของเราเนี่ยมันก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีช่วงหนึ่งเนี่ยแหละที่มันหมุนขึ้นมาอย่างนี้ใช่ปะอันนี้ลองจินตนาการภาพนะครับ ลองดูให้ออกเนาะ พอเราหมุนอันนั้นแล้วอ่ะมันก็เราหมุนลองหมุนมือตามนะครับ คือ B ของเราเนี่ยมันก็เท่าเดิมครับ แต่ว่า movement ของเราเนี่ยมัน ก็ชี้ไปทางด้านนี้แล้วอ่ะเรา หยิบมือขวาขึ้นมาเราก็ไม่รู้จะทำท่ายังไงเนาะให้นิ้วโป้งของเราเนี่ยมันชี้ไปทางด้านนี้ แล้วก็นิ้วชี้ของเราก็ชี้ไปทางด้านนี้มันแบบ มันทำไม่ได้อะดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ ตรงนี้มันทำให้มันไม่มีการเหนี่ยวนำความต่างศักย์ขึ้นนะครับ แสดงว่ามันถ้าเกิดมันตั้งแบบเมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่มีการเหนี่ยวนำความต่างศักย์ครับ แสดงว่า ตอนนี้เราจะรู้ว่ามันจะมีตรงที่ความต่างศักย์มันเป็นค่าสูงสุดนะครับ ก็คือตอนที่มันนอนอยู่อย่างนี้เนาะ แล้วก็มีจุดที่มันต่ำสุดก็คือตอนที่มันตั้งนะครับ แล้วเวลามันหมุนเร็วขึ้นอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต้องสลับกันเร็วขึ้นใช่ปะดังนั้นมันก็ควรจะถี่ขึ้นเนาะกราฟของเราเนี่ยมันควรจะถี่ขึ้นครับ ก็มีแค่ข้อ B ที่แหละที่มันถี่ขึ้นนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นะครับ มาดูที่ข้อต่อไปกันนะครับ ข้อต่อไปเปิดหน้าต่อไปเนาะ ข้อต่อไปเนี่ย ยากขึ้นนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีการคำนวณด้วยนะครับ ข้อนี้ให้เวลาอยู่ที่ 1 นาทีกับอีก 40 วิครับ เริ่มได้ครับ มาถึงปุ๊บเห็นโจทย์นะครับ เห็นโจทย์ปุ๊บเราพบว่ามันมีตารางนะครับ เราก็มาดูที่หัวตารางนะครับ มีตัว output voltage ใช่ป่ะแล้วก็ input current แล้วก็ output power นะครับ หลังจากนั้นเรากลับขึ้นมาครับ เห็นรูปอันนี้เนี่ย โอ้โห ชัดเจนมากครับ เป็นเรื่อง transformer นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลมาอยู่ในรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายเลยนะครับ ทีนี้เราก็เอาสูตรของเรามาแล้วก็แทนค่ากันเลยนะครับ เราอยากรู้ output voltage ใช่ปะเราใส่ค่า VP นะครับ ส่วนด้วย VS เนาะ เท่ากับอะไร อีกฝั่งหนึ่งให้เป็น N นะครับ ตัว P ด้านบนเป็น P อีกด้านหนึ่งก็ให้มันเป็น P เช่นเดียวกันครับ ด้านล่างเป็น S นะครับ แล้วก็อันนี้เขาให้เป็น S เช่นเดียวกันนะครับ เรารู้ว่า input voltage ของเราเนี่ยมันเป็น240 เนาะ แล้วก็เราอยากรู้ output voltage นะครับ แล้วก็เราก็รู้คอยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยจำนวน turns ของมันครับก็คือมันหมุน 400 รอบนะครับ แบบมันขดไว้พันไว้ 400 รอบนะครับหลังจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนที่เป็น secondary แล้วมันเหลือแค่ 100 รอบนะครับ เราก็สามารถตัดกันตรงนี้ได้เนาะ ตรงนี้เหลือ 4 ครับ 4 ตรงนี้เราเอาอันนี้ไปตัดกันได้ 60 ใช่ปะเราก็จะได้ว่า VS ของเราเนี่ยมันเป็น 60 นั่นเองนะครับ เราก็มาดูที่ choice ครับ แล้วก็เลือกอันที่มันเป็น 60 ไว้ก่อนนะครับ ก็จะพบว่ามันมี 4 อันตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูที่input current กันต่อครับตรงนี้เนี่ยเรามาต้องมาดูตรงด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอีก key นึงครับ ก็คือ 100% efficiency นะครับพอเรารู้ว่ามันเป็น 100%เนี่ย แสดงว่า P ตอนแรกเนี่ย P primary นะครับ มันจะเท่ากับ P ตอน secondary นั่นเองครับ พอเรารู้เช่นนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตลบก่อนเนาะ พอเรารู้เช่นนี้นะครับ เราก็มาใส่สูตรเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเท่ากันเนาะ เราก็ได้เป็น IP คูณกับ VP นะครับ เท่ากับ IS คูณกับ VS นั่นเองนะครับ เราพบว่าตอนหลังเนี่ย เรารู้ว่า voltage ตอนหลังเนี่ยมันเป็น 60 แล้วใช่ปะเราก็สามารถทำอะไรได้ครับ เราสามารถเอามาแทนค่าได้แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นี่เป็น 60 เนาะ แล้ว I ตรงนี้เป็น 2 นะครับ ที่เขาให้มาในโจทย์นะครับ แล้วเราก็แทน input voltage ไปนะครับ เป็น 240 ครับ เราก็ติดค่า input current ได้นะครับ แล้วเราก็แก้สมการครับ เราก็จะได้ค่าแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยคูณกันได้เป็น 120 ใช่ป่ะ 120 ตัดกับเจ้าตัว 240 เนี่ย เอา 240 ย้ายมาหาร เราจะได้เหลือ1ส่วน2ครับ1ส่วน2ก็คือ0.5 ใช่ป่ะ เราก็ได้ว่า IP ของเราเนี่ย มาเขียนฝั่งนี้ดีกว่านะครับ input current ของเราเนี่ยก็เป็น 0.5 หน่วยอะไรครับ เราเช็คดูหน่วยนะครับ ตรงนี้เป็น A เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ V ใช่ปะเป็นแอมแปร์กับเป็น voltage เป็น volt นะครับ ก็คือสูตรเป็นหน่วยตาม SI เลยนะครับ ตรงนี้ก็แสดงว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นแอมแปร์เช่นเดียวกันนะครับเราก็มาดู choice ที่ถูกต้องครับ ก็มี A กับ B เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดู power ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ไม่ยากเลยครับ power ของเราก็คือ I คูณกับ V นะครับ I คูณกับ V นะครับ เราก็แทนค่าไปนะครับ 0.5 คูณกับ 240 ครับ 0.5 ก็คือ1ส่วน2เนาะ เราก็แสดงว่าเอาเนี่ยไปหาร 2 ก็ได้เป็น 120 นั่นเองครับ พอเรารู้ว่าเป็น 120 ปุ๊บ เราก็ตอบได้เลยครับ ข้อนี้ตอบข้อ B นั่นเองนะครับ อาจจะไวนิดนึงครับ แต่ว่าในห้องสอบเนี่ยก็ต้องไวประมาณนี้แหละ เพราะว่าฟิสิกส์ก็เป็นอันที่มันต้องคำนวณเนาะ มีอันที่เสียเวลาก็คือฟิสิกส์กับเลขเนี่ยแหละ แล้วก็เคมีก็มีบางส่วนเนาะที่มันต้องคำนวณ ถ้าเกิดเป็นชีวะก็คือใครแบบไม่แบบพลาดไปแบบไม่รอบคอบก็จะมีการพลาดแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เวลาในการคิดนะครับ ตัวชีวะเนี่ย ดังนั้นพวกชีวะก็รีบๆทำแล้วก็เอาเวลามาโปะของฟิสิกส์ดีกว่านะครับ เรามาดูในข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ข้อสอบ BMAT นะครับ เพราะว่าข้อสอบ BMAT แนวนี้หาไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าเขาเขียนอยู่ใน test specification เนาะ ก็แสดงว่าเขาอาจจะเอามาออกได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนคุ้นชินกับแนวนี้กันด้วยนะครับ ก็ข้อนี้ 30 วิครับ เริ่มได้ครับ ข้อนี้เราอ่านโจทย์นะครับ เขาก็บอกว่าไดอะแกรมอันไหนที่มันผิดใช่ป่ะ incorrect เนาะ ระวังให้ดีนะครับ ตรงนี้เขียนว่า incorrect นะครับ แล้วเขาก็สาธยายมาครับ มี compass อะไรพวกนี้ปะพอเราเห็นนี้ปุ๊บ เรารู้แล้วว่าเขาอยากรู้ว่าไอ้ compass ไหนเนี่ยที่มันชี้ผิดด้านใช่ปะ อ่ะ เราก็เอาความรู้ที่เราเรียนมานะครับ ก็คือสนามแม่เหล็กของเราเนี่ย มันจะทำให้ compass ของเรา มันชี้ไปทางด้านนั้นครับ แล้วสนามแม่เหล็กของเรามันเป็นยังไง สนามแม่เหล็กของเราก็คือพุ่งออกจากเหนือใช่ปะแล้วก็พุ่งเข้าสู่ใต้นะครับ ก็คือ out of north นะครับ แล้วก็ into south ใช่ปะอ่ะ อันแรกนะครับ ข้อ A มันก็ถูกใช่ปะเพราะว่ามัน out of north เนาะ หลังจากนั้นข้อ B นะครับ มันก็ into south ถูกต้องปะเพราะตัวนี้มันวนกลับมาอย่างนี้เนาะ อ่ะ แล้วข้อ C ล่ะ ข้อ C มันก็ into south ก็ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับ ข้อ D ถูกต้องเหมือนกันครับ อ่ะ ดังนั้นข้อที่ผิดก็เป็นข้อ E นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันผิดยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องจากขั้วเหนือออกมานะครับ แล้วก็ต้องเข้าสู่ขั้วใต้ปะตรงนี้เนี่ยมันขัดแย้งแล้วลูกศรมันดันชี้ไปทางด้านขวานะครับ จริงๆต้องชี้ไปทางด้านซ้ายเนาะดังนั้นข้อ E เนี่ยผิดนะครับ ก็ตอบข้อ E นะครับเพราะมัน type incorrect เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะครับ ข้อต่อไป ก็ไม่ใช่ของ BMAT เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่เห็น BMAT มันออกนะครับ แต่ว่าเขาให้สูตรมาแล้วนะครับใน test specification แสดงว่าก็เอามาออกได้แบบเดียวกันนะครับ แบบข้อเมื่อกี้นะครับ ข้อนี้ให้เวลาอยู่ที่ 50 วิครับ เริ่มได้ครับ เริ่มมาปุ๊บข้อนี้เนี่ยเขาก็มีรูปมาใช่ปะมีตัว north แล้วก็มีตัว south ใช่ปะแสดงว่าเราพบว่าตอนนี้เนี่ยมันมี สนามแม่เหล็กที่มันวิ่งไปทางด้านขวานั่นเองนะครับ แล้วเราก็มาดูคำถามกันดีกว่านะครับคำถามเขาอยากรู้ว่า magnitude ของ force เป็นเท่าไหร่นะครับที่กระทำต่อตัวสายไฟนะครับ แล้วก็ which direction ด้วยใช่ไหม เราก็มาดูกันนะครับว่าอันนี้มันใช้เรื่องอะไรนะครับ พอเราเห็นมันมีสายไฟที่มีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็มีสนามแม่เหล็กใช่ไหมที่มันตัดผ่านเราก็รู้แล้วว่ามันต้องใช้สูตรอะไรครับ ต้องใช้สูตร F เท่ากับ B I แล้วก็ L ใช่ปะ F คูณกับเอ้ย F เท่ากับ B คูณกับ I แล้วก็คูณกับ IL นะครับเราก็แทนค่าเข้าไปเลยนะครับ B เขาให้มาเป็นเท่าไหร่ เรามาดูด้านบนนะครับ B เขาเขียนว่า1เทสลาเนาะ ขนาดของสนามแม่เหล็กอ่ะมันใช้หน่วยเป็นเทสลานะครับ ตัว T คือย่อมาจากคุณเทสลานั่นเอง เราก็แทนค่าไปครับ1เทสลาเทสลาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหน่วย SI เนาะเราก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ครับ เพราะว่าเราขี้เกียจนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีกระแสไฟฟ้านะครับ ที่เขาให้มาก็คือ2แอมแปร์ครับแอมแปร์ก็เป็นหน่วย SI เช่นเดียวกันนะครับ ก็ไม่ต้องเขียนนะครับ แล้วก็มีตัว L ใช่ไหม L เนี่ยเขาให้มาคือเท่าไหร่ ส่วนที่ แม่เหล็กสนามแม่เหล็กมันตัดผ่านเนี่ยก็คือตามก้อนแม่เหล็กของเราใช่ปะก็คือ 50เซนติเมตรนะครับเซนติเมตรนี่ไม่ใช่หน่วย SI นะครับ หน่วย SI เนี่ยก็คือเมตรเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนเซนติเมตรให้เป็นเมตรก่อน ก็แปลงง่ายๆเลยครับ ตอนนี้เรารู้ว่ามันเป็นครึ่งเมตรเนาะ50เซนติเมตรเนี่ยก็เป็น 0.5 เมตรนะครับ เราแปลงเป็นหน่วย SI แล้วแสดงว่า force ของเราเนี่ยที่เราคิดออกมาได้ก็ควรจะเป็นหน่วย SI เช่นเดียวกันนะครับ พอเราคิดเลขก็จะได้เป็นเลข 1 ใช่ปะ หน่วย SI ของ force ก็คือนิวตันนั่นเองครับ เราก็จะได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็น 1 นิวตันนะครับ เป็นคำตอบแรกเนาะ หลังจากนั้นเรามาหาทิศทางกันครับ ทิศทางของนี้ต้องใช้กฎมืออะไรเอ่ย ตรงนี้อาจจะ งงนิดนึงครับ พอเราเห็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปใช่ไหม แล้วก็ทำให้ตัวลวดของเรามันเกิดการหมุนขึ้นครับ แสดงว่ามันคือมอเตอร์ครับ มอเตอร์ พูดถึงมอเตอร์ปุ๊บใช้มือซ้ายนั่นเองครับ หยิบมือซ้ายขึ้นมาเนาะ ตัวนิ้วชี้เป็นทิศทางของสนามแม่เหล็กครับ ตัวนิ้วกลางของเราเนี่ยเป็นทิศทางของกระแสไฟฟ้าครับ แล้วก็ F ของเราคือนิ้วโป้งนั่นเองครับ อ่ะเราก็พยายามชี้นะครับ ก็คือเราให้ตัวนิ้วชี้ของเราเนี่ยชี้ไปทางด้านขวาเนาะ แล้วก็มีตัว I นะครับพุ่งเข้าไปในตัวจอของเรานะครับ แล้วก็เราจะได้ว่านิ้วของเราเนี่ยนิ้วโป้งของเราเนี่ยมันจะชี้ลงนั่นเองนะครับ พอเราได้นิ้วโป้งชี้ลงแสดงว่าทิศทางของแรงที่มันกระทำนะครับ ก็คือ downward นะครับ ก็คือลงนั่นเองครับดังนั้นข้อนี้ก็คือทิศทางของแรงก็คือลงนะครับ แล้วก็ magnitude ของแรงก็คือ 1 นิวตันนั่นเองครับ ข้อนี้ตอบ 1 นิวตันทิศลงนะครับข้อนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับ บทของ magnetism ก็มีคร่าวๆคือประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดจะให้เน้นกันจริงๆครับ BMAT ของ Physics นะครับ ถ้าเกิดอันนี้ส่วนตัวเนาะอยากให้เน้นเรื่องคลื่นเป็นหลักเลยนะครับ เรื่องคลื่นเรื่อง wave เนาะแต่อันนี้อาจจะยังเรียนไม่ถึงใช่ปะเพราะคลิปยังไม่ลงนะครับมีเรื่องคลื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันเรื่องคลื่นด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับที่มันออกบ่อยนะครับ คือเรื่องคลื่นเนี่ยมันออกบ่อยแล้วมันก็ออกง่ายด้วยนะครับ ต่อไปที่ออกบ่อยนะครับก็คือเรื่องที่มันออกบ่อยก็เป็นเรื่องกลศาสตร์เนาะ mechanics นะครับ อันนี้เนี่ยออกบ่อยแล้วก็ความยากคือปานกลางนะครับ หลังจากนั้นที่ออกบ่อยนะครับก็คือเรื่องกระแสไฟฟ้าครับ electricity นะครับ อันนี้ออกบ่อยแล้วก็ค่อนข้างยากนะครับ ก็ถ้าเกิดให้เน้นเนี่ยก็ให้ wave เป็นอย่างแรกนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็น mechanics นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องไฟฟ้านะครับที่มันออกบ่อยเนาะ อันอื่นๆเนี่ยง่ายก็จริงครับ แต่มันไม่ค่อยออกนะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ว่า wave เนี่ยต้องเน้นจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีนะครับ ตอนEP ท้ายๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับใน EP ท้ายๆเนี่ยแหละ เดี๋ยวอันต่อไปจะเป็นคนอื่นสอนแหละ อ่ะบ๊ายบายครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ